สวัสดีครับ วันนี้พามาชมนักบินขั้นเทพเจอกับสถานการณ์เครื่องวอด จะเอาอยู่หรือไม่ ไปชมกันเลยฮะ นักบินเทนอยู่นี่ก็คือเม็ดทิวสุดหล่อและหล่อสุดขวัญใจผู้สาวสำน้อย พูดถึงเรื่องฝีมือในการบินพารามอเตอร์เนียนๆต้องยกให้พี่เขาแน่นอนครับว่าตั้งแต่ผมเองอยู่ในวงการพารามอเตอร์มา ก็ยังไม่เคยเห็นความผิดพลาดของพี่เขาเลยแม้แต่ครั้งเดียว แต่วันนี้ฮะได้เห็นแล้วครับผม จะพลาดได้ไง ไปชมกันเลย นี่เลยฮะ อาการแบบนี้เรียกว่าอาการขาอ่อน อยู่ดีๆก็ไม่มีแรง ส่งผลให้ล้มลงอย่างที่เห็น ซึ่งทีมงานนะฮะก็รีบไปประคองช่วยกันเลยทีเดียว เมื่ออายุมากขึ้นนะฮะอาการแบบนี้ก็จะเกิดบ่อยขึ้นเรื่อยๆครับ เป็นธรรมดา เอาไหมครับ รอบนี้เอาให้เนียนแก้เขินกันซะหน่อย ตัดมาที่รอบนี้กันบ้างครับ เครื่องยนต์วอด มาดูพี่แมทธิวฮะจะเอาอยู่หรือไม่ ไปชมกันเลยฮะ นี่เลยฮะ เครื่องวอดชัดเจน มาดูกันครับว่าพี่เขาจะแก้สถานการณ์ยังไง โอ้โห สุดยอดครับผม สามารถนำเครื่องมาลงจอดที่เดิมได้ ไม่ธรรมดาครับ ถ้าเป็นผมเองนะฮะ ทีมงานต้องลงไปช่วยกันเก็บนู่นแหละฮะ ไกลๆนู่นแหละครับ
เป็นไงครับ เครื่องเป็นไงบ้างครับ
เครื่องวันนี้วอดวอดหน่อยนึงต้องใช้ไอ้ฝุ่นจะไปกองตันบาวูครับ
แมนบ่ครับ
น่าจะนะครับ น่าจะต้องไปแกะดูครับรื้อดูครับ
น่าจะใช่ไหมครับ อือหือ
ขอบคุณมากครับผมยูฮู